สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับ มาดูการทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma นะครับคุณผู้ชมครับทดสอบด้วยคลิป เป็น นกนะครับคุณผู้ชมครับดูความคมชัดดูความแจ่มสว่างนะครับ สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Optoma ตัวนี้นะครับ มาดูสเปคของเจ้า Optoma EX551 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 12,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA มีช่องต่อ HDMI 1 ช่อง VGA 2 ช่อง แล้วก็เส้นสีเหลืองวิดีโอ 1 ช่องนะครับ มี VGA out นะครับ ดูภาพนะครับ ผมปรับภาพเป็น 4:3 นะครับ ไม่ใช่ 16:9 นะครับ ตอนนี้จอใหญ่เลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ 4:3 นะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพมาดูใกล้ๆกันครับคุณผู้ชมครับ สวยงามแล้วก็สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ภาพแจ่มเต็มจอเต็มตาดีมากนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูลำแสงที่พุ่งออกมา ทางด้านหน้ากันนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชม นี่คือ Optoma EX551 นะครับคุณผู้ชมครับ โปรเจคเตอร์ Optoma EX551 นะครับ ตัวนี้ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ รอกล้องวิดีโอโฟกัสก่อนนะครับ ตัวนี้ยังเป็นเบลอๆอยู่นะครับ ยังไม่โฟกัสนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโฟกัสแล้วนะครับ Optoma คุณผู้ชมดูภาพนะครับ สุดยอดเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แหมสุดยอดมาก เดี๋ยวลองดูไฟล์อื่นๆกันบ้างนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูไฟล์อื่นๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลอง มาทดสอบนะครับ ดูไฟล์นี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โห ดูนกครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ นี่คือผลงานของ Optoma EX551 นะครับ ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ดูความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ สุดยอดสวยจริงๆครับ ภาพนิ่มนวลตาเหลือเกินครับ แม่สุดยอดมากครับ Optoma EX551 นะครับ 3,000 ลูเมนครับ สำหรับ Optoma EX551 ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 7,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ